เราจะเข้าไปนะคะ ตัดรูปนะคะ รูปตัวเรานะคะ หรือรูปสิ่งของก็แล้วแต่นะคะ ในนะคะ Google Chrome ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วไปพิมพ์คำว่า remove นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเคยหาเขานะคะ เราก็จะเจอว่า remove.bg นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วเขาจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ กดที่อัปโหลดภาพค่ะ ปุ้มจะตัดรูปนี้นะคะ กดเครื่องหมายนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นภาพใกล้ๆแบบนี้นะคะ จะกด แต่ว่าความละเอียดมันจะน้อยมากกดดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวจะดูภาพต่อไป อัปโหลด Image ค่ะ ปุ้มจะตัดภาพนี้นะคะ เสร็จสิ้น แล้วเราก็กดดาวน์โหลดค่ะ อันนี้คือวิธีการตัดภาพนะคะ แล้วเราก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ